เคน ภูภูมิ โดนช็อตฟีลจังๆ หลังโพสต์คลิปหวานง้อเอสเธอร์ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนๆใจหายเป็นอย่างมาก เมื่อสาวเอสเธอร์ สุปรีย์ลีลา ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ขอถอยห่างความสัมพันธ์กับหวานใจหนุ่ม เคน ภูภูมิ เพราะไม่สามารถแก้ไขปัญหาเดิมๆได้ แต่หลังจากนั้นไม่นานทางด้านของฝ่ายชายก็ได้ออกมาประกาศต่อหน้าสื่อมวลชนอย่างชัดเจนว่า ขอเดินหน้าง้อและจีบใหม่ เพื่อพิชิตใจแฟนสาวอีกครั้ง ล่าสุด เคนได้ออกมาโพสต์คลิปขณะกำลังนั่งดินเนอร์อยู่ พร้อมยกมือทำสัญลักษณ์รูปหัวใจครึ่งซีก รออีกฝ่ายมาเติมเต็มอีกครึ่งหนึ่งให้เต็มดวง แต่กลับถูกช็อตฟีลด้วยการชนแก้วแทน โดยเจ้าตัวยังได้เขียนแคปชั่นเอาไว้สั้นๆว่า ขอหัวใจหน่อย งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับเห็นแล้วก็อดใจไม่ไหวเข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่น และถึงแม้จะไม่เห็นว่าอีกฝ่ายคือใคร แต่จากมือและแหวนที่ใส่นั้นก็ทำให้ฟันธงได้ว่า คนข้างๆคือเอสเธอร์นั่นเอง